สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาชมรถอ่าสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที เกียร์เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าของคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์รถของเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจโปรโมชั่นทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก สอง สาม ห้า เก้า ได้ ติดต่อเปิ้ลได้ตลอดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากช่อง YouTube สำหรับ Ford พันไมล์ไว้ด้วยนะคะอ่าถ้าลูกค้าต้องการโปรโมชั่นดีๆยังไง สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามาชมนะคะ ว่าภายในคันนี้ เราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ หน้าจอที่เปลี่ยนไปค่ะ ลูกค้าขอเป็นหน้าจอที่เป็น Android แบบนี้เลย อ่า ค่ะ จอ Android ขนาด สิบ นิ้ว